สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับผม
วันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์อะไรกันครับ
ไม่ได้คิดเลย <laughs> เห็นหลายคนถามหาสลันไงเฮ้ยสลันหายไปไหน
มีคนถามด้วยกู
ยังอยู่นะฮะ
เขายังอยู่นะก็คือเขาตีกัน
ไม่ใช่ ขาหักวะ
อ๋อ ทำไมคุณถึงขาหักเราพูด
ตีกันโดนกะหรี่กัน
ก่อน ไม่จ่ายตังค์เขาใช่ไหมมึงไม่จ่ายตังค์เขาเหรอ
ไม่ใช่มึงจะให้กูพูดไหมเนี่ย ก็คืออ๋อก็คือไปทำธุระอยู่ต่างจังหวัด
แม่
ก็เอาก็กูไปทำธุระต่างจังหวัดไม่ได้พูดไง
ไปหาเขาถึงต่างจังหวัดใช่ไหม
ไม่ใช่ เอาดีๆก็คือไปกูไปทำธุระกับน้องชายอยู่ต่างจังหวัด
เออ
แล้วทีนี้มันประสบอุบัติเหตุ
อำเภอรัฐ
โอ้ไปโคราชครับไปนครราชสีมามา
อ๋อ
อ่า
แล้วก็ไปหกล้มลงผิดท่า
อืม
นะครับก็คือตัวเองเนี่ยทับขาตัวเองแล้วก็หักเองคือตัวเองทับตัวเองขาหักเอง
อ่า ก็คือน้ำหนักเราเยอะ
เออ
มันล้มผิดท่าด้วยมันล้มผิดท่าด้วยก็เลยขาหัก
แล้วก็มันรับน้ำหนักไม่ไหว อืม
ตอนนี้ก็เพิ่งถอดเฟือกแล้วก็เดินได้สักพักหนึ่งแล้ว
อืม
นะหาย
ได้เห็นสลันเขาอย่างงี้นะหายตัวไปตั้งนานนะจริงๆเขาไปซ้อมมุกมานะ
เออ
คือเราส่งอะไรให้อ่ะรับได้หมดอ่ะ
แต่กูขอไม่ส่งอ่ะเป็นมึงส่งแล้วกัน
ถ้ามึงสวยกูก็พอโอเคแต่ไอเดีย
อย่าให้กูส่ง
ทดสอบความสามารถไงคือเขาหายไปโอ้โหตั้ง 3-4 เดือนอ่ะ
เออ
คือเราส่งอะไรไปให้เขารับมุกได้หมดเลยคุณลองส่งไปให้เขาดู
ไม่เอามึงดีกว่า
อยากสีเหลือง
เย้เลย
มึงหายไปสักปีนึงไป ไอ้เหี้ยไปพัฒนามุกอีกไอ้เหี้ย
กูหรือมัน
มึงก็ไปพัฒนาการชงใหม่ด้วย
ก็บอกแล้ว
โอเคอ่ะเราเรื่องว่าพอแล้ววันนี้เราจะมา recap ปี 2564
ใช่ก็คือ
เฮ้ย64เหรอวะ6อะไร
6 7
67ใช่
ไอ้เหี้ย2024
2024
มึงเอาสอง
ปี2024นี้เรา
ก็คือคลิปนี้เนี่ยเราเหมือนกับว่าเราจะมาคุยกันแบบยาวๆเลยว่าแบบแต่ละคนเนี่ยเขาไปเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้างมีความประทับใจเรื่องไหน
อืม อืม
ก็ถามว่าคลิปนี้จะมีใครดูไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ครับมีใครอยากฟังเราบ่นไหม
ถือว่าเป็น time capsule ของพวกเราเอามาบ่นว่าไอ้เหี้ยปีนี้มันมีอะไรบ้าง
ใช่เหมือนเราส่งไปในอนาคตเว้ย
อ่า
พอปีหน้า
อืม
เรากลับมาดูคลิปนี้เราก็จะรู้ว่าเรามีพัฒนาการอะไรบ้าง
ใช่
อ่า
อย่างวันนี้ผมกลับไปดูคลิปปีที่แล้ว
อ่า
ไม่พัฒนาอะไรเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เลย
production ไม่มีเหี้ยอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่มันคือการแบบทำให้เราแบบรู้สึก cringe นะเวลากลับมาเรารู้สึก cringe ว่าเอ้ยแต่ก่อนได้ทำแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ครับผมก็
นะ
แต่ว่า 2 ปีออกมาไม่ได้ทำนี่เศร้าเลยนะ
มา ไอ้เหี้ยอาจจะปิดช่องกันไปก่อน
โดนแบนดีเขารายงานเนี่ย
ไอ้เหี้ย
คุยอะไรไร้สาระวะอะไรเงี้ย
โอเค
อืม
อ่ะแล้วก็มาเริ่มกับสิ่งแรกที่เราผ่านมาตลอดทั้งปี 2024 นี้และอยู่กับช่องเรานานมากนั่นก็คือเรื่องของการ์ดนะ
ขึ้นหัวข้อที่1ครับผมเกมการ์ดที่ประทับใจในปีนี้ของแต่ละคน
เล่นแล้วก็ เราเริ่มที่คุณก่อนเลยคุณเคียว
ของผมนะผมมีอยู่ในใจ3อันดับแล้วกัน
สามอันดับ
อย่างแรกก็คือเป็นนักรบมนตา
อ่า
ก็คือปกติเนี่ยผมชอบไอ้เนื้อเรื่องรามเกียรติ์อยู่แล้ว
ชอบรามเกียรติ์
ชอบอ่านชอบดูว่าไอ้ตัวละครแต่ละตัวมันมีที่มายังไง
อ่า
ถ้าเกิดใครสนใจผมอาจจะทำประวัติตัวละครแต่ละตัวก็ได้
อ่า
เรากำลังอินช่วงนี้
ใช่
ใช่อินจัดเลย
มีหลายเรื่องให้เล่าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
โดยเฉพาะพาลีกับสุขีพเนี่ยประวัติความเป็นมาในรามเกียรติ์เนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ ครับ ครับเมียฤาษีรับจบ
อันนี้คือประวัติรามเกียรติ์ไม่ได้มันตา
แต่มาพูดถึงนักรบมนตาก็คือเนื้อเรื่องของนักรบมนตาก็อิงมาจากตัวรามเกียรติ์แหละแต่ว่าในภาพยนตร์ก็เห็นว่าเขาดัดแปลงทันยุคทันสมัยขึ้น
อ่า อ่า อ่า
ทีนี้ก็เขาก็ออกมาเป็นการ์ดเกม
อ่าโดยทาง Rip Studio
ใช่แล้วครับผม
ครับผมก็ออกมาเป็นการ์ดเกมที่ชื่อว่า Manta Warrior Trading Card Game นะครับการ์ดเกมของคนไทยนะครับผม
ใช่ ครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปตามได้ครับมนตาไวเดอร์ก็มีรูปแบบการเล่นในช่องเราก็ทำไปแล้วเนาะ
ครับ ครับก็ตอนนี้หาซื้ออะไรได้บ้างมีอะไรบ้างที่เป็น Product ออกมา
ตอนนี้ที่ออกมามี3ชุด
อ่า
ชุดแรกเป็น SD 01
ครับผม
SD 02 แล้วก็
ครับ
BT 01ที่ออกมาในตอนนี้
ใช่ครับก็อีกอย่างหนึงก็คือต้องขอบคุณทาง Rip Studio แล้วก็ Monta Warrior Trading Card Game นะครับที่
ได้ครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยครับเป็นสปอนเซอร์เจ้าแรกเจ้าเดียวและเจ้าสุดท้าย
ครับ ที่ เฮ้ยไม่สุดท้าย มึงอย่าเพิ่งปิดช่องร้อยมึงอย่าเพิ่งปิดโอกาสทำงานทำเงินของพวกเรามึงใจเย็นๆ
อันนี้อวยกัน แล้วก็เป็นไอ้นี่เนาะเป็นสปอนแรกที่ส่งมาให้เราลองรีวิวอะไรอย่างงี้
ครับ ใช่ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับสำหรับ
ใช่ใช่
Rip Studio แล้วก็ Monta Warrior Trading Card Game นะครับ
ใช่ ทำให้ช่องเราคาดหวัง
เหมือน
คือที่ยกอันดับมาไม่ใช่แบบว่าเป็น3อันดับนะแต่ว่าเหมือนกับเป็น3การ์ดที่เราประทับใจอะเพราะ
ใช่ก็คือ
ว่าพอแยกจริงๆเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าเกมไหนที่เราประทับใจมากที่สุดก็คือเราชอบทั้ง3เกมเนี่ย
ใช่ ใช่
เกมที่2นะครับผมเกมที่2ก็จะเป็นยูกิ
ยูกิโอ Duel Monster
ถึงแม้จะเจ็บปวดเจ็บช้ำและกำใจจากเขาแค่ไหนแต่ว่ารูปแบบการเล่นก็ยังเราก็ยังชอบอยู่
ใช่ ใช่ก็สำหรับยูกิโอก็เป็นการ์ดเกมสมัยตั้งแต่เรายังอยู่ประถมกันเลย
ใช่
ก็ 20 กว่าปีอ่ะ
นะก็ 25 ปี Quarter Century
ตั้งแต่ใส่ไฮละโมบ35ใบอะ
กับอะไรนะ Exodia 5ใบ
เอ็กโซเดีย 5ใบ
อันนี้มึงแค้นเหรออะไรวะ
ครับผม
<laughs> ต้องมีคนเล่นเหรอ
กูแค้นครับมันไม่แค้นหรอกเพราะมันเล่นใส่กูมันหายละโมบมันดังพระประทานพรแล้วมันก็กราบกิงจั่วใส่กูด้วย
ว่าก็มี
ตอนนั้นกูอ่านไอ้เอ็กโซเดียอย่างละ3หมดเลยนะ
ใช่
ตัวนี้
อย่างเขาจะมีคนทำคอนเทนต์ใช่ไหมใส่หายละโมบ36ใบกับเอ็กโซเดียอย่างละใบใช่ไหมมึงใส่อย่างละ3ไง
แต่เอ็กโซเดียอย่างละ3เลยบางทีแม่งขาขึ้นมา3ข้างเงี้ย
เออ
ไม่มีอะไร
มี3ขาจริงๆนะ
ต้องหาไอ้นางฟ้าประทานพรมาจั่วทิ้งไป
เออ
ต้องทิ้งขาที่สามไปยังเสียดาย
ใช่ เออ
แล้วจะมีไอ้พวกแบบไอ้ช่วงนั้นก็จะเป็นสมัยแบบ flip อะแบบพลิกหงาย
Monster Flip Summon Monster Reverse
กู
แบบว่าหงายมาจะมีเอฟเฟกต์อย่างอื่นเนาะ
ใช่ก็มี
ใน reverse ของกูก็ยังงงอยู่เลยนึกว่าแบบเอ้ยเปิดเลย
เนาะไม่ได้ต้องผ่านกันเลยใช่
อะไรอย่างเงี้ย ยังเล่นโง่ๆกันอยู่อะไม่รู้ว่าการไม่เล่นยังไง
ก็
พวกรถ LP อะไรเงี้ย
โอ้โหรถไลท์น่าเกลียดมากส้นตีนจริงๆนะก็เป็นการ์ดเกมเก่าแก่นะครับที่เรายังติดตามยังเล่นกันมาอยู่ถึงเล่นๆเลิกๆเหมือนแฟนเก่า
เรียกว่ากลับมาเมื่อก่อน ปลายปี2023แล้วกัน
มันจะมีช่วงที่แบบเป็นเกมการ์ด
ใช่
combo มากเกินไปอ่ะ
เป็น
ทำให้เรารู้สึกเบื่อ
ใช่ก็คือทุกคนก็รำนะครับรำตั้งบอร์ดเสร็จปุ๊บอีกฝั่งก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าโดน
ก็เลยแบบหายไปสักพักหนึ่ง ใช่
กดบอร์ดโดน control
จนเราลืมไปแล้วว่าเอ้ยเราก็สามารถซื้อ deck ที่มันสไตล์เราได้นี่หว่า
ใช่อย่างเช่นการเปิดปัดเตดนะครับผม
แต่ว่าถามว่า
คุย
เราซื้อมาแล้วอ่ะสามารถไปสู้กับไอ้ deck combo นั้นได้ไหมไม่ได้หรอก
ไม่ได้ แล้วทำไมมึงทำได้
แต่ยกเนี้ยเราเริ่มโป่งไง
อ่า
แบบว่าเราไม่สามารถเก็บการ์ดทุก combo ทุก deck ได้อ่ะไม่งั้นมันจะเปลืองงบประมาณกันไป
อ่า แล้วทำไมมึงดราก้อนเมดยัดหน้าไฟที่กูได้
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> โอเค
แต่นี้มึงต้องถามว่าอยู่ที่กูหรืออยู่ที่มึง
อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับยูกิโอด้วยมอนสเตอร์ครับผม
รายชื่อเกมการ์ดที่3ของผมก็คืออุลตร้าแมน
อุลตร้าแมน
เป็นเกมการ์ดที่เพิ่งออกมา
ถูกไหม
ผมก็ชอบอุลตร้าแมนอีกแล้วพวก
ชอบพวกโทคุซัตสึโทคุซัตสึโทคุซัตสึ
ซูเปอร์เซนไต
เป็นพวกพวก
ซูเปอร์เซนไตหรือว่าคาเมนไรเดอร์
อ่า
แล้วก็มาอุลตร้าแมนนะทีนี้เขาทำเกมการ์ดออกมาแล้วก็รูปแบบการเล่นก็ง่ายดี
อืม
ถึงแม้จะไม่มีแปลไทยนะ
อ๋อไม่มีแปลไทยอันนี้ยังเป็นการ์ดญี่ปุ่นเลยใช่ไหม JP
เป็นญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษ
อ๋อมีอังกฤษแล้ว
แต่รูปแบบการเล่นก็ไม่ได้ยากแล้วก็ศัพท์ก็ไม่ได้ยาก
ก็จะมีตัว character อุลตร้าแมนที่เราชื่นชอบมาให้
ใช่จริงๆจริงๆชอบเก็บ
สะสม
art มากกว่า
แล้วอุลตร้าแมนนั้นชอบไหมอุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนอะไร
live action
และ action ของญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ที่เป็นอุลตร้าแมนเพศเมีย
เยอะเลยนะ
โอ้โหเยอะก็เอาที่แบบว่า
ทั้งแบบซูเปอร์เฮนไตอย่างเงี้ย
ถูกใจ <laughs> เสียใจเสียใจ
อ๋อ ก็ว่าพิมพ์ไปไปพิมพ์ตัว S ทำไมมันขึ้นเรื่องอื่นมาวะ
อ๋อ
อุลตร้าแมนนี่
เรื่องแล้วเราทำไมถามจริงเรื่องนั้นมีเล่นกันอยู่แค่สองคนมีตัวสีน้ำเงินกับตัวสีชมพู
ไม่มันมีสัตว์ประหลาดด้วยเยอะเลย
อ๋อมีสัตว์ประหลาดด้วยแล้วทำไมตัวเอกไม่แค่น้ำเงินกับชมพูครับ
เรื่องชมพูเหรอไม่ผมเห็นสีเหลืองกับสีชมพู
อ๋อของคุณเป็นเหลืองนะผมเป็นน้ำเงินออกคนละเรื่อง
เพิ่งรู้ว่าอุลตร้าแมนมีเพศด้วย
<laughs> หมีก็เจ้าแม่อุลตร้าอุลตร้าแมนมาลีไอ้นี่หรือเปล่า
ไอ้ก็ส่วนใหญ่เห็นแต่ตัวผู้
อ๋อ
ไม่เจ้าแม่มารีเฮ้ย
เจ้าแม่มาจากไหนวะ
อุลตร้าแมนมาลีเจ้าแม่อุลตร้า
ก็ไปจำอะไรมาเจ้าแม่มารีจำเรื่องอะไรวะ เจ้าแม่มารีเรื่องอะไรวะ
หลอนไปหมดแล้วโอ้ยเอาพอเรา พักไอ้เห็นไตไป
แล้วก็สามอันดับก็จะมีแบบวิธีการเล่นต่างกันเลย
ใช่
เกมแรกก็เป็นเกมแบบ
ใช่
อืม
เหมือนสไตล์บอร์ดเกมมากนะ
ใช่ใช่แต่ น้องมตาจะออกแนวบอร์ดเกมมากกว่าจริงๆทุกเกมการ์ดเป็นแนวบอร์ดเกมหมดแหละแต่ว่า
มันก็คือบอร์ดเกม
ของมอนตาเวอร์เนี่ย มันดูเป็นแบบเขาเรียกว่ามีกิมมิคในการใช้เต๋า
อืม
ซึ่งเป็น key หลักของเกมการ์ดเขาอะนะ เพื่อ
ก็คือลูกต่อ
ให้ได้ความสามารถอื่นๆตามมาแล้วก็ในอนาคตก็จะมีความสามารถอื่นตามอีกแน่นอน
ใช่ก็คือจะพลิกแพลงไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะการ์ดเกมมันก็ยังใหม่ด้วยแล้วก็ยังพัฒนาได้เยอะนะครับ
ใช่ เคยเห็นไหมเล่นการ์ดจนตัวเองเหลือแต่หัวเห็นไหม
<laughs> อะไรแจกมาหรือเปล่า
ไอ้ผมม่วงไงเห็นแต่หัวไง
ไม่ใช่
เออแค่เนี้ยไม่เคยเห็นการ์ตูนลาวาไหมการ์ตูนลาวาตัวเหลืองๆอะไอ้เหี้ยเป็นอย่างนั้นเลย
อันนั้น กลายเป็นดอกเลยอันนั้นบากิ โอ้ยบ้าเลย
บาเก๋นี่หนักนะ
บากิเขาไม่เหลือแค่นั้น
เหลือแต่แกนเลยนะ
ไม่อันนั้นไม่ใช่บากิไม่เหลือแค่นั้นอันนั้นมันตัดต่ออีกที
เออโอเคก็จะเห็นว่าสามอันดับของผมก็จะไม่ใช่สามอันดับ
เออ
สามเกมที่ผมเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นความชอบส่วนตัวล้วนๆทั้งแบบที่ตัวเองไปเสพมาเสพเนื้อเรื่องมาแล้วก็มา
นะ
อืม
ตามเป็นเกมการ์ดอันนี้ก็เป็นความประทับใจในเกมการ์ดนี้
แล้วอย่างคุณโอมนะครับสามอันดับไอ้สามอย่างของคุณโอมมีไหม
สามอันดับเหรอ่ะ ถ้าให้อันดับแรกก็ต้องเป็นยูกิ ที่คิดออกอะนะเพราะว่าแบบ
ยูกิ
ด้วยความที่แบบเหมือนกลับมาเล่นแล้วแบบรู้สึกว่าเออมันแบบ มันมีแบบว่ารูปแบบการเล่นเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราต้องถามก่อนเนาะคุณโอมดิตอนประถมตอนมัธยมนี่ได้เล่นยูกิไหม
เล่น
อ๋อ
คือแบบว่าตอนประถมนี่ทันตอนที่ GX มันไอเนี้ย
อ๋ออู้เจ๊นี่ก็ 20 ปีแล้ว
ภาคไทย
สมัยก่อนเราไม่ค่อยที่จังหวัดเราเนาะที่เราอยู่เนี่ยมันไม่ค่อยมี
อ๋อ ใช่ก็คือมันหา community มาเล่นไม่ได้
ร้านที่แบบให้เราไปสิงเท่าไหร่
อย่าว่าแต่ยูกิเลย
ก็คือเล่นกันในกลุ่มเล็ก
ไอการ์ดชื่อย่อตัวบีอ่ะ
ๆก็ยังเล่นกันแค่ในกลุ่มเราเนี่ย
ก็เล่นกันสามคนอ่ะ
เออ
จะต้องแบบมีคนละสามสี่เด็ก
ใช่ก็คิดดูก็ปกติมีอะไรนอนโนวานุบะ
ขายออกเลย อ้าวนี่คุณพูดมาแล้วโดนฟ้องนะไอ้สัสเอาไว้อะไร
นอนหนู วอแหวนละกันนะชิบหายแล้วไอ้เหี้ยกูลั่นแล้วไอ้สัตว์โอเคเฮ้ยเดี๋ยวได้ข่าวว่าคุณโอมนี่ก็ไปแข่งนะครับของร้านธรรมการ์ดนะครับได้รางวัลที่หนึ่งไม่เป็นไร
อ้าว
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่ได้ไปด่าเขา
ไม่ได้ไปด่าเขาไอ้ด่าเมื่อกี้กูโดนแล้วแหละ ได้แข่งของร้านธรรมการ์ดได้ชนะเลิศอันดับหนึ่ง
อืม
อุ้ย
ใช่ไหมครับกี่ผู้เล่นกี่คน
คุณเล่นหกคน เจ็ดคนเจ็ดคน
7 คนโอเคอ่ะสำหรับก็มียูกิแล้วมีอะไรอีกไหมคุณโอม
อันดับสองก็คงเป็น pokemon ว่ากลับมาเล่น
โปเกมอน
อืม
Trading Card Game นะครับ
ซึ่งไปเล่นคนเดียวอีกแล้วไม่มีเพื่อนเล่น
ก็ pokemon เนี่ยผมบอกกันเลยว่าผมไม่ประทับใจแต่เนื้อเรื่อง
อืม
เออก็เลยไม่ได้ตาม
จริงๆกูอะชอบเนี่ยกูแบบชอบแบบเงาตัวนี้คือตัวไหนปิกาจูอะไรเงี้ยกูชอบ
อ๋อ
มากเลย
It's not baby fuck you
เออ โนเบจิต้าอะไรมา ข้าจักรวาล แล้วทีนี้เออกูชอบตรงนี้แหละแล้วทีนี้กูก็ไปเล่นเพราะเคยซื้อมาเล่นตอนแบบ4
นะ
ปีที่แล้วอะไรเงี้ยประทับใจว่าตรงที่ว่ามันก็มาจากร้านการนั่นแหละเขาก็หาคนเล่นนะเนาะ
อืม
ตอนแรกร้านธรรมการนี่ครับเป็นร้าน pokemon เนาะเป็นยิมด้วย
ใช่
โอเคอ่ะแล้วอีกอันดับหนึ่งอันดับสุดท้ายคือ
อันดับสุดท้ายก็มนตรามั้ง
ก็คือสนุกนะครับเป็นการ์ดเกมคนไทย
เออ
by Rip Studio
ไม่ต่างกันเลยชอบรามเกียรติเหมือนกัน
อันนี้เหมือนอวยออกหน้าอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเขาอุตส่าห์มาสปอนเซอร์เราเราก็ต้อง
ไม่อันนี้พูดถึงความประทับใจจริง
เออเพราะว่าแบบกูไม่เคยเล่นแบบเนี้ยไอ้ที่ว่ามันเป็นแบบ เป็นแนวหุ่นยนต์แล้วต้องมาขึ้นยงขึ้นยานแบบว่า
ๆอ่า
มันมีที่อะไรให้เล่นเยอะเกินอ่ะ
ออกใช่เพราะว่าการ์ดเกมส่วนใหญ่ที่เราเล่นเนี่ยมันไม่ออกทรงบอร์ดเกมขนาดนี้
อืม
การ์ดเกมส่วนใหญ่ก็คือ ลงตีวัดพลัง
อันนี้ก็ไม่ต่างกัน
แต่นี่มันจะมีเรื่องของการเดินด้วยไปตามช่องนะแล้วก็มีการวางแผนในการวางตัวละครวางหุ่นขึ้นหุ่นอะไรตรงนี้จังหวะมันจะแตกต่างกับการ์ดเกมที่เราเล่นอีก
เพราะว่าถ้าเป็นแบบว่าเกมปกติใช่ไหมการเกมที่มันเล่นกันอ่ะมันก็จะแบบว่ามี phase จั่วมี phase วางของแล้วก็มี
มี
phase แบบว่าโจมตี
phase ก็คือ phase ลำ phase ตีแล้วก็จบอะไรประมาณนั้น
เออแล้วก็จบเออ แต่อันนี้มันก็แบบจะต้องมี phase ยาน phase วางตัวละคร
ก็คือใน phase ยานนี่ก็ทำได้หลายอย่างพอ phase นักรบก็ทำได้หลายอย่าง
เออ phase เดิน phase เก็บทรัพยากร หลายอย่างนะ
ใช่ก็
ก็อาจจะคิดเยอะด้วยเออ
ใช่มันดูแปลกไปดีนะครับ
แต่ว่าจริงๆเชียร์ up ให้แบบว่าทำแบบออนไลน์นะแข่งออนไลน์เพราะผู้เล่นแบบว่ามันน่าจะกระจายกันมากกว่า
อื ม ใช่ใช่ก็คืออยากให้แบบว่าให้มันออนไลน์ให้มันเข้าถึงได้เยอะขึ้น
ใช่แต่ว่าเสียมันยากตรงที่บอร์ดเกมเกม
บอร์ดมันใหญ่
กระดานมันเป็นแบบ5 5 คูณ 5
น่าจะทำออนไลน์ไม่ได้มันน่าจะยากอ่ะ
ใช่
เออ
มันอ่ะ
ถ้าเกิดไอ้คู่แข่งลงตรงเนี้ยแล้วเราไม่เห็นการ์ดจริงๆอ่ะ
เออ
ใช่ใช่
มันอาจจะแบบเฮ้ยมันตรงนี้มันยิงได้ปะวะหรือว่าตรงไหนมันต้อง
ใช่ก็คือเราก็อาจจะทำได้แต่เราต้อง
ระยะกันเยอะเกิน
mark ของเราเองไว้ด้วยแล้วเราก็ต้องใช้ความซื่อสัตย์ของเราเองแบบสุดๆด้วย
ไม่แล้วมันยากด้วยไงตรงที่ว่าเราไม่สามารถ
นะครับ
มีจัดอยู่ทุกการแข่งได้การแข่งย่อยได้
ก็ใช่ใช่ ใช่ใช่มันก็จริงนะครับ
นั่นแหละมันก็เลยยากตรงนี้
อ่ะ ใช่
โอเค
อ่ะตะลัน
ของผมแล้วครับอ่ะของผมก็ อ่ะอันดับแรกก็จะเป็นตัวของการ์ดเกมคนไทยเหมือนกันแต่จะไม่ใช่มันจาวอริเออร์แต่เป็นตัวของ Battle of ตลิ่งชันนะครับผมก็อย่างว่าของคุณพสุนะครับผมก็สำหรับ
อ่า
Battle of ตลิ่งชันเนี่ยตอนแรกอ่ะ <coughs> ผมอ่ะดูเป็นพวกแอนิเมชันใช่ไหมที่เขาทำลงไปใน YouTube ของคุณพสุโรตั้งแต่เขายังไม่ดังตั้งแต่สมัยอะไรนะสมัยอะไรวะจำไม่ได้
pokemon เถื่อนอ่ะเอ้ยโดเรมอนเถื่อน
โดเรมอนเถื่อนใช่ก็คือสมัยที่เขายังแบบว่าสร้างตัวอยู่จนเขาดังเนี่ยเราก็ติดตามไปเรื่อย
เอานี่เขาทำเหรอ
ฮะ
ไม่รู้เลยเนี่ย
ถามคนเนี้ยทำ
ถามมี pokemon เถื่อนก็มีใช่แต่ไม่ใช่ไอมอนเถื่อนของพี่
เหรอ อันนี้มันนานมากเลยนะ
มัน
ออยเรลเบเกอร์ไม่ใช่อีกอัน
อ๋ออันนั้น
มันมีหลายช่องหลายช่องก็ทำอยู่
หนึ่ง มีหลายช่องใช่นั่นแหละ
แต่กูก็รู้อยู่มันเป็นมีมมาเรื่อยๆของทัสโล
ก็ ใช่ใช่ก็พอเล่นปุ๊บเอาตรงไหม การเล่นอ่ะมันก็ไม่ต่างจากการ์ดเกมธรรมดาทั่วไปหรอกแต่ว่าด้วยความที่ว่า art ก็คือเขาจะเชิญพวกนักวาด
แล้วก็ influ นะอ่า
พวกศิลปิน influ มาวาดให้ด้วยมีของจ็อบแบบริวอย่างนี้ก็มีของโหหลายอย่าง art บาง art ก็สวยมาก art มาก็กวนตีนไปเลยนะครับ
แต่ว่าด้วย art อย่างนี้ด้วยแหละแต่โดยส่วนตัวผมไงผมอยากเก็บ art สวยๆไงแต่พอมันทำเป็น
เข้าใจเข้าใจ
art เส้นอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยอยากเก็บแต่ว่าการ์ด rare จริงๆมันจะเป็น art แบบสวยสวยๆเลยเออ
art สวย art สวยใช่อย่างหุ่นนะการ์ดหุ่นจำไม่ได้ว่าหุ่นอะไรสวยมาก
นั่นแหละมันก็เลยทำให้ผมแบบไม่ค่อยอยากตามเก็บเท่าไหร่ถ้าซื้อมาเล่นก็คงซื้อแค่
ใช่ใช่
SD แล้วก็เล่นกับเพื่อนเฉย
ใช่ structure ใช่แล้วก็การเล่นเนี่ยมันไม่ค่อยยากอะไรมากมายก็คือ มี interrupt เหมือนยูกิเหมือนกันมีชายจากอนาคตมีการ์ดเคาน์เตอร์นะครับการจ่าย cost ก็จะเป็นการทิ้งการ์ดลง drop
ก็ phase อารมณ์เหมือนการเกมทั่วไป
ไม่ได้ตามคอร์ส ใช่แต่ด้วยความที่ว่ากูมันแก่แล้วกูมาเล่นคิดขนาดนี้ไม่ได้กูถอดสมองเล่นดีกว่า นั่นแหละครับสำหรับอันที่3ก็คือ Battle of ตลิ่งชันนะครับผม
ๆครับผม
อันดับที่2ก็คงหนีไม่พ้นการ์ดไฟแวนการ์ด
ทำไมคุณถึงเอาแวนการ์ดมา ติดอันดับด้วยครับ
พูดตรงนะมันก็ถอนทุนไม่ขึ้นจริงๆคือ deck ที่กูเล่น
เออ
มันขายไม่ออก
ก็เลยต้องเล่นต่อไป
ก็เลยต้องเล่นต่อไปครับ
จริงๆอ่ะช่องเราโตมากับไอ้แวนการ์ดนะ
ใช่
เออแต่ว่าโตมาจากโตจริงๆก็คืออุลตร้าแมนก่อน
ใช่ใช่
แล้วก็มาเริ่มมาแวนการ์ด
อืม
แต่แวนการ์ดที่ผมเลิกตามเพราะว่าผมเก็บมาตั้งแต่ภาคแรกไงอย่างดราม่าคลิปเก่าๆไปตามดูได้พวกดราม่าแบบแวนการ์ดอะไรเยอะเนี่ย
อืม ใช่ครับ
อืม
อืม
หรือมันรีจักรวาลบ่อย
เพราะเรารู้นะว่าแบบว่าของญี่ปุ่นมันไปไกลแล้ว
เข้าใจ
ๆอืม
อะมันรีจนไม่เหลืออะไรแล้ว
แล้วมันรีแล้วรีอีกรีแล้วรีอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าไอ้คนตามเก็บเรื่อยๆแล้วงบมันไม่พอด้วยมั้งเออ
เออ อืม
เข้าใจ
มันก็เลยแบบไม่ค่อยอยากเก็บแล้ว
แต่ส่วนหนึ่งไอ้ตรงการรีเนี่ยผมเข้าใจเพราะว่าผมเล่นมาตั้งแต่สมัย Magic the Gathering นะ
อืม
มันมีการรีทุกๆเขาเรียกว่าเป็น type มันตก type ไปเรื่อยๆ
อืม
คือมันดีตรงที่ว่าอ่ะมันจะไม่เหมือนยูกินะที่แบบว่าการ์ดมันไม่มีตก type มันเอาการ์ดจากสมัยโคตรพ่อโคตรแม่เรามาเล่นได้เงี้ยมันทำให้เกิด combo บาปๆขึ้นแล้วก็ต้องไปตามแบนการ์ดพอมาเป็นแวนการ์ดปุ๊บเนี่ยเราสามารถแบบว่าอ่ะสมมติภาค V จบเราห้ามเล่นภาค
เล่น เล่นเป็น format
V นะเราเล่นแต่ภาค B ใช่เป็น format ไปเลยมันก็จะมีปัญหาว่าเออแม่งเอาการ์ดเก่ามาเล่นแล้วเรารับมือไม่ถูกมันก็ไม่มีแล้ว
ไป
แต่ก็มี format คนบาปอยู่
ใช่อย่างเช่น format พรีเมียม
ก็คือพรีเมียม
ไอฮาตีทีเดียวตายนะครับ ZR สีเขียวนะครับกูโดนมาแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วแหละงานแข่งก็ไม่ค่อยมีแล้วด้วย
ใช่ ก็จะเป็น format D ไปเลยนะครับผมก็มันก็มีข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียก็คือเราต้องตามเก็บเรื่อยๆนะครับ ซึ่งบางทีบางคนก็ไม่มี ในส่วนของกำลังทรัพย์ไปตามต่อนะครับ แล้วบางคนก็แบบบางคนก็อย่างว่านะอย่างคิวอะ build deck มาเนาะ deck เซนไคเซอร์ที่โอ้โหกี่พันล่ะ ก็เราก็อยากจะเอา deck ที่เราภูมิใจเนี่ยที่เราบิวมาเนี่ยหรูขนาดเนี้ยไปแข่งสรุปอ่ะภาค B ออกภาค B แข่งไม่ได้ ก็เสียใจกันไป แล้วก็งานภาค B ก็น้อยลง
ทีนี้ก็เริ่มปงแล้วก็คือไอ้พวกเซงไคเซอร์ก็ตามแค่เก็บการ์ดเฉยๆแล้วก็ลงแฟ้ม
ใช่
จริง
แต่สำหรับผม
นี่ถ้าพวกเราไม่เล่นการ์ดนี่มีกล้องมีไม้ไหมอะไร
ใช่แต่สำหรับ
<laughs> production เปลี่ยนแล้ว
ผมก็ที่ยังเล่นมันอยู่ก็ด้วยความที่อ่ะผมรักแหละ
อืม
ก็อย่างว่าแหละแวนการ์ดนี่ก็เป็นหนึ่งเป็นการ์ดเกม
คลายเครียดได้
ไม่เป็นการ์ดเกมที่สองเลยที่ผมเล่นนะเพราะว่าก็อย่างว่าแหละทุกคนก็สตาร์ทที่ยูกิพวกเราสามคนสตาร์ทที่ยูกิ
อืม
แล้วก็ <coughs> ตอนแรกก็เป็นแวนการ์ด <coughs> พอเล่นแวนการ์ดเนี่ยก็ยืม
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
<coughs> เพื่อนรัก เล่นมีขโมยไปเล่น
อ๋อแต่ว่ายืมเงินเมื่อกี้
<laughs>
นึกว่าตกไหลในยืมเงินเนี่ย
เงินก็ ไม่ได้ยินให้การ์ดไง
ยืมไม่ได้ยืมแค่การแต่ยืมเงินด้วยนะครับก็นั่นแหละก็ทำให้เรารู้จักกันอันนี้จริงผมรู้จักเพราะแวนการ์ดนะอยู่กับพี่เพราะแวนการ์ด
ก็ถือว่าเกมการ์ดทุกเกมการ์ดเนาะมันสร้างมิตรภาพให้เสมออืม
ใช่ ใช่
ไอ้เหี้ยทางลูกนี้ด้วย
มิตรภาพจริงว่ะไอสัตว์มึงอะไรนะมึงไดแมนใส่กูสองคีกูแทบจะไม่มองหน้ามึง <laughs> ก็นั่นแหละก็
แต่เกมการ์ดแวนการ์ดก็ดีอย่างหนึ่งนะคือไอ้มันเข้ามาในไทยนานแล้วเนาะแล้วก็ คนกลุ่มเล่นคนไทยก็เยอะแล้ว
ใช่ใช่
งานแข่งก็มีเยอะด้วย
ใช่
ก็เลยน่าจะ น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนยังเล่นอยู่มั้ง
ใช่ก็คือมันยังกว้างขวางด้วยก็คือเนี่ยผมกำ deck ไปร้านไหนก็ได้มีคนเล่นแน่นอนแวนการ์ด
อืม
ใช่ก็คือเล่นได้แน่นอนก็คือมันเข้าสังคมง่าย
จริงๆแบบว่าแอบคิดว่ามันเงียบนะแวนการ์ดอะแต่แบบพอเริ่มมีร้านการ์ดมันก็มีคนแข่งเยอะ20กว่าคนมั้ง
อืม ใช่
กูว่า
ล่าสุด16คน
เออ
ก่อนปีใหม่16คน
อันนี้งานแข่งเล็กๆนะครับงาน
เออ
ใช่งั้น
แข่งตามร้านเนาะ
ใช่ใช่เป็นอีเวนท์ที่แบบจัดในต่างจังหวัดของเรา
แข่งตามร้าน ตาม จังหวัด ใช่ก็ยังถือว่าคนยังเล่นเยอะอยู่เยอะเยอะกว่า pokemon ด้วยเนาะ ขนาดว่าเป็นร้าน pokemon อะนะ
เออ
แต่ว่าถ้างานแข่งจริงๆอ่ะต้องไปดูงานแข่งใหญ่ว่าคนเล่นเยอะมากแค่ไหนต้องดูงานแข่งใหญ่
อืมใช่
งานแข่งใหญ่นี่กูว่าเป็นหลักร้อยอ่ะ
โอ้ โหต่อแถวกูยังเห็นเลขคิว399อยู่เลย
ใช่แล้วก็คนก็บ่นกันตลอดนะครับ
ร้อนแออัดอะไรจักร
นี่
อ่า
แล้เปียกเหม็นอะไรเงี้ย
ด่ากูเลย
เต็มไปหมด
<laughs> โอเคก็จบไปสำหรับ Cardfight Vanguard
อ่ะ
ก็การ์ดเกมอันดับสุดท้าย
อันดับสุดท้ายแล้ว
แหมก็อยากจะพูดว่ายูกิอยู่หรอกแต่ว่ามันมีการ์ดเกมใหม่ออกมาครับแล้วผมก็เคยเล่นมันตั้งแต่อยู่ในเกมแล้ว
อืม
อืม
นั่นคือ Genshin Impact การ์ดเกมครับผม
อืม
นะครับผมก็มาให้เราได้เล่นกันในเวอร์ชั่นแบบเป็น physical แล้ว
การ์ด อืม
นะครับระบบการเล่นเนี่ยค่อนข้างเหมือนกับตัวในเกมเลยมีทอยเต๋ามีเก็บพลังงาน
มีเกลือ
มี
หลักๆน่าจะคือ
<laughs> สุ่มก็สุ่มการ์ดครับก็
เออแต่ราคาก็เยอะอยู่นะราคาแรงอยู่นะ
อ๋อแรงครับแต่ตอนนี้ยังมีแค่ภาษาจีนนะครับ
แล้วมันเป็นของจีนเลยเหรอ
ใช่ใช่ก็ Genshin ก็เกมจีน
เหรอ
เออ
รอเป็นภาษาอังกฤษว่าน่าจะแรงกว่าเดิม
ครับรอเป็นภาษาอังกฤษก็น่าจะดีขึ้นผมมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยที่เคยเล่น Genshin หรือว่ายังเล่นอยู่หรือเลิกเล่นไปแล้วเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นตัวของ Genshin การ์ดเกม
อืม
แล้วก็บางคนเนี่ยก็อาจจะตามมาจาก เกม Genshin เลยก็ด้วยนะครับผมมาลองเล่นกัน art ก็สวย ถ้าเป็นในเกมเนี่ย art มันก็จะมี art เดียวอาจจะอัปเกรดให้มันเป็น prismatic หรือว่าเป็นแบบแอนิเมชัน
อืม
แต่เนี่ยก็คือเขาจะมี art เรื่อยๆก็มีเชิญนักวาดหรือว่าเชิญอะไรที่เป็นดีไซเนอร์แบบระดับ เขาเรียกระดับประเทศ
อืม
ของจีนของอะไรเนี่ยมาวาดให้ก็มี
นักวาดที่มีชื่อเสียงอ่ะ
ใช่ก็อะไรครับผมก็ยังไม่ได้ไปลองเลยเพราะว่าผมเล่นแค่ในเกม
ก็ประทับใจตั้งแต่ในเกมแล้ว
<laughs> ใช่เพราะเล่นแต่ในเกม
ในเพราะว่าในตัวเกมการ์ดจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกับในคอมมาก
ไม่ต่างมากใช่ครับอาจจะมีเพิ่มการ์ดใหม่ๆที่ยังไม่เข้าในเกมด้วยอย่างตัวละครบางตัวที่ออกมาแล้วในการ์ดเกมยังไม่ออกเนี่ยก็เหมือนจะมีมาให้เล่นแล้ว
อืม
แต่พอพูดอย่างนี้แล้วกูก็นึกถึงการเกมที่มันออกสิ้นปีได้เหมือนกันนะ
อืมนั่นคือ
อีกอันหนึ่งก็คือคุกกี้รัน
อ๋อ
การ์ดใหม่เลย
ใช่
ขยันมาแข่งเปิดตัวปลายปีนะ
อืมเดี๋ยวนี้การ์ดเกมเดี๋ยวนี้ผลิตเยอะเนาะ
ใช่
เออ
เออ
คือทุกอย่างอ่ะถ้าเกิดแบบมี
แบบว่า
character หรือแบบคนติดตามมาระดับหนึ่งแล้วอ่ะส่วนใหญ่ทำเป็นเกมนะ
ใช่ใช่ ใช่พอทำเป็นการ์ดเกมก็จะมีออกมาเป็น
การ์ดเกม
merchandise ให้เราซื้ออีกให้เราเก็บสะสมด้วยก็คือการ์ดเกมเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เล่นไง
เออ
เรามันให้เราสะสมด้วยเนาะต่อไปคือ
อ่ะหัวข้อต่อไปคือความประทับใจในปีนี้ครับผมแต่ละคนเนี่ยประทับใจอะไรบ้างอืม
อ่าปีนี้ เราเริ่มที่คุณโอมก่อนไหม
กูเหรอ
มันเปิดเลย
กู ประทับใจในปีนี้ก็ไอ้แค่เรื่องประทับใจก็มีแค่แข่งการ์ดได้เงิน
ไปแข่งการ์ดของ
มีอย่างเดียวเลย
ใช่ธรรมการ์ดนะครับแอด
เออ
อืม
โรบินสัน ได้ รางวัลเท่าไหร่ครับบอกได้ไหม
ได้2,000 บาท
2,000 บาทที่หนึ่ง2,000
อืม
ก็ถือว่าเป็นความประทับใจแต่ว่ามันเป็นแค่เกี่ยวกับการละเล่นไง
อืม
ในชีวิตตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ
อืม
ก็หวังว่า ปีหน้าอาจจะมีอะไรที่ดีกว่านี้
ปีหน้าตัวโอมในอนาคตกลับมาดูคลิปนี้จะเป็นยังไง
ตัวโอมในอนาคตมีน่าจะมี
บอกฝากบอกเลยฝากบอกโอมเลย
ปีหน้าจะมีซิกแพค เดี๋ยวกูมาเปิดให้ดูตอนนี้ไม่กล้าเปิด
มันพูดมากี่ปีแล้ววะ มันพูดตั้งแต่
เพิ่งเปิด
ไอ้ทอยยังอยู่อะตอนนี้ไอ้ทอยไปทำงานต่างจังหวัดแล้ว
เพิ่งพูดเหรอ อันนี้เพิ่งพูดในกล้อง
อ๋อโอเค
ถ้าเกิดไม่อยากฟังก็รีไป
เออใช่ใช่
<laughs> ไม่หมายถึงว่าโอมในอนาคตอะไม่อยากฟังก็รี
โอเค
กูก็จะกดข้าม
ใช่
ก็อาจจะต้องดูแลตัวเองให้ดีบ้างกว่านี้สุขภาพอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็อาจจะความรักก็อาจจะต้องพัฒนาขึ้น
ก็อย่างเช่นมีแฟนหลายคน
อ้าว
อ่า
อันนี้พูดถึงใคร
อ่า หาเรื่อง
พัฒนาความรัก
อ๋อพัฒนาให้ความรักแบบมีความสุขมากกว่านี้
มึงหาเรื่องแล้ว มึงหาเรื่องแล้วไอ้นี่
แล้วก็แบบว่าหน้าที่การงานก็คงต้องมีแล้วแหละ
อ่า
ให้มันแบบว่ามั่นคง
เออ
อ่า
โอเคอ่ะ
ของผมใช่ไหมของผมอ่ะปีนี้รู้สึกจะมีอย่างเดียวที่ภูมิใจที่สุดแล้ว
กำลัง
ขาหักเหรอ
ประทับใจประทับใจ
ประทับใจและภูมิใจที่สุดก็คือเรียนจบป.ตรีนะครับ
อืม
ก็ไอ้เหี้ย30จะ31แล้วเพิ่งแต่เรียนจบ <laughs> ก็ยังดีก็เรียนจบมา
แล้วเราสายคิวอืม
ก็ เขาเรียกว่าขี้เกียจไม่เรียกชิวตัวอยากบอกอะไรตัวเองปีหน้าเอาแบบจริงจังนะ
อ่า
ก็คือเป็นคนที่ดีขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับตอนนี้ยังดีไม่พอใช่
อืม อืมมึงหัดขับรถด้วย
ใช่โอ้หลายอย่างเลยใช่งั้นมึงพูดกันเลยไม่บอกอะไรกู
หักรถมันแค่มัน2-3
เออ
พันก็พอได้แล้วเลย
อ่ะก็จบไปสำหรับของผมอ่ะแล้วของพี่คิวครับประทับใจ
ประทับใจในชีวิตของผมมา
มึงคิดเองนะหัวข้อเนี่ย <laughs> กูพูดแค่นั้นแหละ
ผมประทับใจ ที่เราถ่ายคลิปไอ้ละครสั้นกัน
อ๋อ
เออ
ชาวบุย
ใช่ชาวีคือระหว่างตัดไปก็ประทับใจไปอ่ะแบบว่าไอ้
ชาวี
ทำไปได้ยังไง
อาจจะมีจังหวะที่แบบเอ๊ะทำไมเพื่อนมันทำให้กูตัดยากจังวะ
ใคร
มึงอ่ะ
<laughs> มันจะหลุดหัวเราะอะไรทุก10 วินาทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำให้รู้ว่าพวกนี้ก็มีความสามารถด้านการแสดง
บางทีเล่น อยู่กระดิกขาไปเงี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยยิงยากกระดิกขากูไม่เคย
ไอ้เหี้ย
ยิงยากเวอร์ชันนี่ไงยิงยากเวอร์ชันสมาธิสั้น
เออ
อันเรือที่หนึ่ง
แต่ที่ระหว่างตัดไปก็รู้สึกว่าเวลาตัดแม่งมันดูดีจังวะอะไรเงี้ย
อ่า
ของมันเป็นคลิป ใช่ไหม
ใช่
แล้วทีเนี้ยจะบอกว่าคลิปนั้นนะไม่มีสคริปต์นะ
โอ้โดนสดล้วนๆจริงๆนะครับ
บอกเลย แล้วคิดบทเอง
ใช่
ถ่ายเองแล้วก็กำกับเองแสดงเอง
และก็หัวเราะเองดูเองด้วย
ประมาณนั้น ทีเดียวเลย
เออ
แทบจะคิดภายในเสร็จสับภายในวันนั้น
แบบว่า เอา แบบเพื่อนเพื่อนมาถึงแล้วครบเลยเอาพวกมึงแต่งตัวเลยแต่งตัวอย่างนี้นะแต่งตัวอย่างนี้นะ
ใช่ สิ่งแรกที่ผมถามกับพี่คิวตอนที่จะถ่ายคือกูต้องทำอะไรบ้าง <laughs> คือมันไม่ได้บอกอะไรเลย
เอากูไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยว่ามันจะให้กูทำอะไร
ใช่ว่ากูต้องเตรียมอะไรบ้างใช่อยู่ดีก็จับกูยัดวิก
มึงรู้จักพจน์อานนท์ไหม นี่แหละเขาถ่ายหนังแบบไม่มีสคริปต์
แสดงว่าพวกกูก็มีความสามารถอยู่เนี่ยด้านการแสดงเนี่ย
ใช่ ใช่มึงไป
เออ
หาพจน์อานนท์ได้เลย
ไม่หานะ
คนอื่นก็ได้
ก็นี่ครับก็คือ ความประทับใจของเรา3คน
ใช่แล้วครับผม
นะครับผมในปีนี้และปีที่จะผ่านไปนะครับผม
นะ
อ่ะเดี๋ยวมึงลืมมึงจะบอกอะไรตัวเองปีใหม่ปีหน้า
ดัง
ปีหน้าเหรอ
บอกในอนาคต
เออผมคิดว่าผมควรจะ
มีแฟนเป็นตัวเป็นตน
ไม่แฟนนี่น่าจะหนักอยู่
โอเค
หมายถึงน้ำเอาคิงเหรอน้ำหนัก
<laughs> คนละดัก โอเคอ่ะ
ผมว่าผมน่าจะต้องหารายได้เพิ่ม
อืม
อืม
แล้วก็พยายามหาคอนเทนต์ ใหม่ๆบ้างอ่ะเออถ้าเกิดจะจริงจังกับสายนี้นะก็คือต้องหาคอนเทนต์แบบมา
ใช่
ใช่
ถ่ายได้เรื่อยๆอ่ะ
ใช่แล้วก็คอมด้วยนะ
อืม
ไมค์ด้วย
อืม
ใช่แล้วก็ต้องไปทวงเงินให้สำเร็จด้วย
อืม มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมนะพูดจริงนะ
เหรอ
มันเป็นเรื่องจิตสำนึกอ่ะ
อ๋อ
เออกี่ปีแล้วอ่ะ
เจ็บ ก็11 ปีแล้วมั้ง เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
มันรอดมาได้ยังไงวะ
เจ็บเจ็บนะหมายถึง
นี่จะเป็นแบบว่า จริงแล้วไอ้คู่เถื่อนนี่ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูตายมาสองรอบแล้ววะ
ถ้าเจ้าหนี้เถื่อนมันไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้หรอก
โอเคอ่ะ
เออ
ไปที่หัวข้อถัดไปของเราครับผม
ครับผม หัวข้อถัดไปคือหนังที่ประทับใจในปีนี้ของแต่ละคนครับ
โอ้โหหนังที่ประทับใจ
อืม
อ่ะ